สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just นะครับ เคยรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้าไหมครับ คุณออกแรงวิ่งอย่างเต็มที่ เหงื่อไหลท่วมตัว หัวใจเต้นรัว แต่เมื่อมองไปรอบๆ ทิวทัศน์กลับไม่เคยเปลี่ยนไปไหน คุณยังคงอยู่ที่จุดเดิม กับล้อที่หมุนฟรี สาดโคลนกระจาย แต่ตัวรถกลับไม่ขยับไปข้างหน้าเลยแม้แต่น้อย ในชีวิตของเรา หลายครั้งที่เราตกอยู่ในสภาวะคล้ายๆกันนี้ เราทำงานหนัก พยายามพัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือ เข้าคอร์สเรียน ตั้งเป้าหมายใหม่ๆ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง เรากลับรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันช่างอยู่กับที่ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ความรู้สึกท้อแท้เริ่มเกาะกุมหัวใจ คำถามที่ว่า ฉันพยายามพอแล้วหรือยัง หรือว่าทำไมฉันถึงไม่ไปไหนสักที ก็ดังขึ้นในหัว แต่ผมอยากจะชวนคุณมามองในอีกมุมหนึ่งครับ ผมอยากจะบอกคุณว่า ความรู้สึกนั้นอาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่ทรงพลังที่สุด ที่กำลังหลอกคุณอยู่ ในทางจิตวิทยา มีแนวคิดที่เรียกว่า the plateau of latent potential หรือที่ราบสูงแห่งศักยภาพที่ซ่อนเร้น ซึ่งถูกพูดถึงในหนังสือ Atomic Habits ของเจมส์ เคลียร์ มันอธิบายปรากฏการณ์ที่ว่า เมื่อเราเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เรามักจะคาดหวังว่าผลลัพธ์จะเติบโตขึ้นเป็นเส้นตรง เหมือนการเดินขึ้นบันได แต่ในความเป็นจริง การเติบโตส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นเหมือนการบ่มเพาะต้นไผ่ครับ ในช่วง สี่ถึงห้า ปีแรก คุณอาจจะรดน้ำพรวนดินทุกวัน แต่กลับไม่เห็นหน่อไผ่โผล่พ้นดินเลยแม้แต่น้อย จนคุณอาจจะคิดว่าเมล็ดพันธุ์นั้นตายไปแล้ว แต่แล้วในวันที่มันพร้อม มันจะแทงหน่อขึ้นมา และสามารถสูงขึ้นไปได้ถึง เก้าสิบ ฟุตในเวลาเพียงแค่ หก สัปดาห์ คำถามคือ ไผ่ต้นนั้นใช้เวลาเติบโต หก สัปดาห์หรือ ห้า ปีกันแน่ คำตอบคือ ห้า ปีครับ ห้า ปีแห่งการสร้างรากฐานที่มองไม่เห็น ห้า ปีแห่งการเติบโตที่เกิดขึ้นใต้ดินอย่างเงียบเชียบ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเติบโตที่สูงตระหง่านในวันที่เหมาะสม ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับ การเติบโตที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด มักไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนภายนอก ไม่ใช่ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ไม่ใช่ยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้น แต่เป็นการเติบโตที่เกิดขึ้นภายใน เป็นการสร้างรากฐานทางความคิด ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาสำรวจ ห้า สัญญาณสำคัญ ที่เปรียบเสมือนการตรวจสอบรากฐานที่กำลังหยั่งลึกอยู่ภายในตัวคุณ สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเติบโตอย่างแท้จริง แม้ว่าภายนอก คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกำลังย่ำอยู่กับที่ก็ตาม ถ้าพร้อมแล้วที่จะขุดลึกลงไปใต้พื้นดินแห่งจิตใจ เพื่อค้นพบการเติบโตที่ซ่อนอยู่ มาร่วมเดินทางไปพร้อมกันครับ
สัญญาณแรกครับ ที่บ่งบอกว่ารากฐานทางปัญญาของคุณกำลังขยายตัว คือคุณเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้น ภาพจำในอดีต ความสบายใจในกล่องความคิดเดิม ลองนึกย้อนกลับไปในอดีตนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ไม่นานมานี้ เราส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตอยู่ในกรอบความคิดที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ เรายอมรับกฎเกณฑ์ทางสังคม ค่านิยมของครอบครัว หรือความเชื่อของคนส่วนใหญ่โดยอัตโนมัติ การทำแบบนี้มันง่ายครับ มันให้ความรู้สึกปลอดภัย เพราะเราไม่ต้องขัดแย้งกับใคร ไม่ต้องเสี่ยงที่จะแตกต่าง และไม่ต้องใช้พลังงานในการคิดวิเคราะห์อะไรให้ซับซ้อน เราเชื่อว่าการเรียนจบสูงๆ ทำงานในบริษัทใหญ่ๆ แต่งงาน มีบ้านมีรถ คือสูตรสำเร็จของชีวิต เพราะทุกคนก็บอกแบบนั้น เราอาจจะทำงานที่เราไม่ได้รัก แต่ก็ทนทำไปเพราะมันมั่นคง เราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เติมเต็ม แต่ก็ยังอยู่ต่อไป เพราะกลัวการอยู่คนเดียว นี่คือสภาวะของการยอมรับ โดยปราศจากการตั้งคำถาม จุดเปลี่ยนสู่การเติบโต เสียงกระซิบจากภายใน แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มเติบโตขึ้นจากภายใน เสียงกระซิบเบาๆ ก็เริ่มดังขึ้นในหัวของคุณ ขณะที่คุณกำลังทำงานเดิมๆเป็นปีที่ ห้า คุณอาจจะเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วถามตัวเองว่า นี่คือทั้งหมดของชีวิตจริง ๆ หรือ หรือเวลาที่คุณเห็นเพื่อนโพสต์ชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบบนโซเชียลมีเดีย แทนที่จะรู้สึกอิจฉา คุณกลับตั้งคำถามว่า ความสุขที่แท้จริง หน้าตาเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือ การตั้งคำถามเหล่านี้ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่มันคือการแสดงให้เห็นว่า คุณกำลังใช้ความคิดของตัวเอง คุณเริ่มตระหนักว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่สีดำกับขาว และสูตรสำเร็จของคนคนหนึ่งอาจไม่ใช่คำตอบของชีวิตคุณก็ได้ คุณกำลังเปลี่ยนจากผู้โดยสารบนรถไฟที่คนอื่นขับให้ มาเป็นคนขับที่เริ่มมองหาแผนที่ของตัวเอง ลงลึกในรายละเอียด จากคำถามสู่ปัญญา การตั้งคำถามนี้สามารถแบ่งออกได้หลายระดับครับ คำถามต่อความเชื่อส่วนตัว คุณอาจจะเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อทางศาสนา การเมือง หรือจริยธรรมที่คุณเคยยึดถือมาตลอด ไม่ใช่เพื่อโละหลู่มัน แต่เพื่อทำความเข้าใจมันให้ลึกซึ้งขึ้นว่าทำไมฉันถึงเชื่อสิ่งนี้ มันมาจากประสบการณ์ของฉันเอง หรือเป็นเพียงสิ่งที่ฉันถูกสอนมา คำถามต่อเส้นทางอาชีพ คุณอาจจะเริ่มมองงานของคุณในมุมที่ต่างออกไป งานนี้กำลังดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของฉันออกมาหรือไม่ มันสอดคล้องกับคุณค่าที่ฉันยึดถือหรือเปล่า หรือฉันกำลังทำงานเพื่อรอรับเงินเดือนในวันสิ้นเดือนเท่านั้น คำถามต่อความสัมพันธ์ คุณเริ่มวิเคราะห์ความสัมพันธ์รอบตัว ความสัมพันธ์นี้ทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น หรือทำให้ฉันเหนื่อยล้า เรากำลังสนับสนุนกันและกันให้เติบโต หรือแค่ฉุดรั้งกันไว้เพราะความเคยชิน แนวคิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องอย่างยิ่งคือ First Principle Thinking หรือการคิดจากหลักการพื้นฐาน ซึ่งเป็นวิธีคิดที่อริสโตเติลใช้ และโด่งดังขึ้นมาอีกครั้งจากอีลอน มัสก์แทนที่จะให้เหตุผลโดยการเปรียบเทียบกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว เช่น เราทำธุรกิจแบบนี้ เพราะคู่แข่งก็ทำกัน การคิดแบบ First Principle คือการย่อยสลายปัญหาให้เหลือแต่แก่นแท้ที่พิสูจน์ได้ แล้วค่อยสร้างหนทางแก้ปัญหาขึ้นมาใหม่จากจุดนั้น การที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่ง ก็เปรียบเสมือนการพยายามมองให้เห็นหลักการพื้นฐานของชีวิตคุณเอง แล้วเราจะฝึกฝนสิ่งนี้ได้อย่างไร หากคุณอยากกระตุ้นการเติบโตในด้านนี้ ลองใช้เทคนิคง่ายๆ ที่เรียกว่า The Five Whys หรือทำไม ห้า ครั้ง ซึ่งโตโยต้าใช้ในการแก้ปัญหา เมื่อคุณมีความคิดหรือความเชื่อบางอย่าง ลองถามตัวเองว่าทำไม แล้วเมื่อได้คำตอบก็ให้ถามทำไมกับคำตอบนั้นต่อไปเรื่อยๆ จนครบ ห้า ครั้ง ตัวอย่างเช่น ฉันอยากรวย ทำไมคุณถึงอยากรวย เพราะฉันจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ทำไมคุณถึงไม่อยากกังวลเรื่องเงิน เพราะความกังวลทำให้ฉันเครียดและไม่มีความสุข ทำไมความเครียดถึงทำให้คุณไม่มีความสุข เพราะมันทำให้ฉันไม่มีพลังงานไปทำในสิ่งที่รัก ทำไมการทำในสิ่งที่รักถึงสำคัญ เพราะมันทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ทำไมการรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายถึงสำคัญ เพราะนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตฉัน เห็นไหมครับ จากความต้องการภายนอกที่ว่าอยากรวย เมื่อใช้คำถามเจาะลึกลงไป เรากลับพบความต้องการภายในที่แท้จริงคือ การมีชีวิตที่มีความหมาย นี่คือพลังของการตั้งคำถามครับ ดังนั้น ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองเริ่มขี้สงสัย ไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ และเริ่มค้นหาคำตอบในแบบของตัวเอง ยินดีด้วยครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า รากฐานทางปัญญาของคุณกำลังหยั่งลึกและแข็งแรงขึ้นทุกวัน
มาถึงสัญญาณที่ สอง ครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง และปลดปล่อยเราจากพันธนาการที่มองไม่เห็น นั่นคือ คุณยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และผู้อื่นได้มากขึ้น ภาพจำในอดีต กับดักของความ perfect สังคมของเรามักจะเชิดชูความสมบูรณ์แบบครับ เราเห็นภาพชีวิตที่สวยหรูบน Instagram เราได้ยินเรื่องราวความสำเร็จที่ไร้ที่ติ เราถูกสอนให้ต้องเก่ง ต้องดี ต้องเป็นที่หนึ่ง สิ่งเหล่านี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้เราต้องเป็นคน perfect เรากลัวความผิดพลาดเหมือนเป็นโรคร้าย เราใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อแก้ไขรายงานเพียงเล็กน้อย เพราะกลัวโดนตำหนิ เราไม่กล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ เราตัดสินตัวเองอย่างรุนแรงทุกครั้งที่ทำพลาด และที่แย่ไปกว่านั้น เราก็มักจะใช้มาตรฐานเดียวกันนี้ ไปตัดสินคนอื่นด้วย เราหงุดหงิดง่ายเมื่อเพื่อนมาสาย เราผิดหวังเมื่อแฟนไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง เราตัดสินเพื่อนร่วมงานที่ทำงานพลาด โลกของเราเต็มไปด้วยความคาดหวังที่สูงลิ่ว และความผิดหวังที่ตามมาเป็นเงาตามตัว จุดเปลี่ยนสู่การเติบโต การค้นพบความงามในรอยร้าว การเติบโตในด้านนี้มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณได้ผ่านความล้มเหลวครั้งใหญ่ หรือได้เห็นความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจสัจธรรมที่ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ เหมือนกับแนวคิดวาบิซาบิของญี่ปุ่น ที่มองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ความไม่เที่ยง และความไม่ถาวร ถ้วยชาที่มีรอยร้าวไม่ได้แปลว่าไร้ค่า แต่รอยร้าวนั้นคือเรื่องราว คือประวัติศาสตร์ คือเอกลักษณ์ที่ทำให้ถ้วยใบนั้นพิเศษและสวยงามในแบบของมัน เมื่อคุณเริ่มมีมุมมองแบบนี้ คุณจะเริ่มใจดีกับตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณทำผิดพลาด แทนที่จะด่าทอตัวเองว่า ฉันมันไม่ได้เรื่อง คุณจะเปลี่ยนเป็นพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ คนเราผิดพลาดกันได้ เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง คุณจะกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆมากขึ้น เพราะคุณไม่ได้มองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ แต่เป็นเพียงข้อมูลป้อนกลับที่มีค่า ลงลึกในรายละเอียด จากการยอมรับตัวเองสู่การเห็นใจผู้อื่น การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนี้ส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่น กับครอบครัวและคนรัก คุณจะเลิกคาดหวังให้พวกเขาเป็นในแบบที่คุณต้องการ แต่จะรักและยอมรับพวกเขาในแบบที่เขาเป็น คุณจะเข้าใจว่าพวกเขาก็มีข้อบกพร่อง มีวันที่เหนื่อยล้า และมีอดีตที่หล่อหลอมพวกเขามาเช่นกัน สิ่งนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณลึกซึ้งและจริงใจมากขึ้น กับเพื่อนและเพื่อนร่วมงาน คุณจะกลายเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น คุณจะมองความผิดพลาดของคนอื่นด้วยความเข้าใจ แทนที่จะเป็นการตัดสิน คุณจะสามารถให้กำลังใจและสนับสนุนพวกเขาได้ดีขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณกลายเป็นเพื่อนและเพื่อนร่วมงานที่มีคุณค่า กับตัวคุณเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากคุกที่ชื่อว่าความสมบูรณ์แบบ คุณจะอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นมนุษย์ที่มีทั้งด้านแข็งแรงและอ่อนแอ มีทั้งวันที่สำเร็จและวันที่ล้มเหลว ดอกเตอร์เบรเน่ บราวน์ นักวิจัยชื่อดังได้กล่าวไว้ว่า ความเปราะบางไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือมาตราของความกล้าหาญ การยอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ และกล้าที่จะแสดงด้านที่เปราะบางออกมา คือความกล้าหาญที่แท้จริง แล้วเราจะฝึกฝนสิ่งนี้ได้อย่างไร การฝึกฝนความเมตตาต่อตนเองคือกุญแจสำคัญครับ ลองทำตามขั้นตอนง่ายๆนี้ดู หนึ่ง ตระหนักรู้ เมื่อคุณทำผิดพลาดและเริ่มได้ยินเสียงวิจารณ์ในหัวตัวเอง ให้หยุดแล้วรับรู้ว่า อ่า ฉันกำลังตัดสินตัวเองอยู่
สอง นึกถึงความเป็นมนุษย์ร่วมกัน เตือนตัวเองว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวที่เคยทำพลาดแบบนี้ คนอื่นก็เคยเจอเหมือนกัน สาม แสดงความใจดีกับตัวเอง ลองนึกดูว่าถ้าเพื่อนสนิทของคุณมาปรึกษาเรื่องเดียวกันนี้ คุณจะพูดกับเขาว่าอย่างไร คุณคงไม่ด่าทอเขาใช่ไหมครับ คุณคงจะปลอบใจและให้กำลังใจเขา ลองใช้คำพูดเหล่านั้นกับตัวเองดูครับ ไม่เป็นไรนะ พักก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยๆ หาทางแก้ไขกัน ดังนั้นถ้าคุณเริ่มผ่อนคลายกับความผิดพลาดของตัวเองมากขึ้น เริ่มหัวเราะกับความเปินของตัวเองได้ และเริ่มมองเห็นข้อดีในข้อเสียของคนอื่นได้แล้ว นั่นแหละครับ คุณกำลังปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนที่หนักอึ้ง และเติบโตขึ้นไปสู่เวอร์ชั่นที่สงบสุขและเป็นอิสระมากขึ้น
สัญญาณที่ สาม ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงจุดโฟกัสของชีวิต จากโลกภายนอกที่วุ่นวาย เข้ามาสู่โลกภายในที่เงียบสงบ นั่นคือ คุณเริ่มให้คุณค่ากับความสงบภายใน มากกว่าการได้รับการยอมรับภายนอก ภาพจำในอดีตการวิ่งไล่ตามเงา เราต่างถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับการยอมรับจากคนอื่น เราอยากได้คำชมจากหัวหน้า อยากได้ยอดไลค์บนโซเชียลมีเดีย อยากมีรถยนต์หรูๆ เพื่อให้คนอื่นมองว่าเราประสบความสำเร็จ เราใช้ชีวิตโดยมีสายตาของคนอื่นเป็นศูนย์กลาง เราเลือกเสื้อผ้าที่เราคิดว่าคนอื่นจะชอบ เราไปในที่ที่คนอื่นกำลังฮิต และเราพูดในสิ่งที่คนอื่นอยากได้ยิน สิ่งนี้เรียกว่าแรงจูงใจภายนอก หรือ extrinsic motivation เราทำสิ่งต่างๆ ไม่ใช่เพราะเราอยากทำ แต่เพราะเราอยากได้รางวัล หรือการยอมรับจากภายนอก ปัญหาคือการวิ่งไล่ตามสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับการวิ่งไล่ตามเงาของตัวเองครับ ยิ่งวิ่งตาม มันก็ยิ่งหนี และมันไม่มีวันจบสิ้น วันนี้คุณอาจจะได้ร้อยไลค์ แต่พรุ่งนี้คุณก็จะอยากได้ สองร้อยไลค์ มันเป็นความสุขที่ฉาบฉวยและไม่เคยเติมเต็มเราได้อย่างแท้จริง จุดเปลี่ยนสู่การเติบโต การกลับบ้านสู่ภายใน การเติบโตในด้านนี้มักจะมาพร้อมกับความเหนื่อยล้า จากการเสแสร้ง หรือความว่างเปล่าหลังจากที่ได้ในสิ่งที่เคยต้องการแล้ว คุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งที่เคยฝันไว้ แต่กลับพบว่ามันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอย่างที่คิด หรือคุณอาจจะมีผู้ติดตามมากมาย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จุดนี้เองที่คุณจะเริ่มหันกลับมาถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญกับฉันจริง ๆ คุณจะเริ่มค้นพบความสุขจากแรงจูงใจภายใน คุณจะเริ่มทำสิ่งต่างๆ เพราะตัวกิจกรรมนั้นมันมีความหมายกับคุณ ไม่ใช่เพื่อผลลัพธ์ภายนอก คุณจะเริ่มให้คุณค่ากับความสงบภายใน inner peace มากขึ้น คุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงอาจจะเป็นการได้อ่านหนังสือดีๆ สักเล่มในวันหยุด การได้ใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัว โดยไม่ต้องโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย หรือการได้ทำงานอดิเรกที่คุณรัก โดยไม่มีใครมาตัดสิน
ลงลึกในรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง การปฏิเสธอย่างสง่างาม คุณจะกล้าที่จะพูดว่าไม่มากขึ้น คุณจะปฏิเสธคำชวนไปปาร์ตี้ที่คุณไม่ได้อยากไปเพื่อที่จะได้ใช้เวลาพักผ่อนอยู่บ้าน คุณจะปฏิเสธงานพิเศษที่แม้จะให้เงินดี แต่ต้องแลกมากับเวลาส่วนตัวและสุขภาพจิตของคุณ การใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติ คุณจะเลิกเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตที่ถูกปรุงแต่งของคนอื่น คุณจะใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการเชื่อมต่อกับคนที่สำคัญ หรือติดตามสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ แทนที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือวัดคุณค่าของตัวเอง การตัดสินใจที่สอดคล้องกับคุณค่า คุณจะเริ่มตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิต โดยยึดเอาคุณค่าหลักของตัวเองเป็นที่ตั้ง แทนที่จะยึดเอาความคิดเห็นของคนอื่นเป็นหลัก เช่น คุณอาจจะเลือกทำงานที่ให้เงินน้อยกว่า แต่มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น เพราะครอบครัวคือคุณค่าหลักของคุณ แนวคิดของปรัชญาสโตอิกสอนให้เราแยกแยะระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้ และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความคิดเห็นของคนอื่น ชื่อเสียง หรือฐานะ เป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา การผูกความสุขไว้กับสิ่งเหล่านี้ จึงมีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ แต่สิ่งที่ควบคุมได้คือความคิด การกระทำและคุณธรรมของเราเอง การเติบโตคือการย้ายจุดโฟกัสจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มาสู่สิ่งที่ควบคุมได้ นั่นคือโลกภายในของเราเอง แล้วเราจะฝึกฝนสิ่งนี้ได้อย่างไรครับ การค้นหาคุณค่าหลักของตัวเองคือจุดเริ่มต้นที่ดี ลองใช้เวลาว่างๆ นั่งเงียบๆ แล้วตอบคำถามเหล่านี้ดูครับ นึกถึงช่วงเวลาที่คุณมีความสุขและภาคภูมิใจในตัวเอง มากที่สุด ตอนนั้นคุณกำลังทำอะไร และมันสะท้อนถึงคุณค่าอะไร เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือความซื่อสัตย์ ถ้าเงินและเวลาไม่ใช่ข้อจำกัด คุณจะใช้ชีวิตอย่างไร อะไรคือสิ่งที่คุณยอมแลกไม่ได้เลยในชีวิต เมื่อคุณเริ่มเห็นภาพคุณค่าหลักของตัวเองชัดเจนขึ้นแล้ว ในแต่ละวันลองถามตัวเองดูว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะทำในวันนี้ มันสอดคล้องกับคุณค่าของฉันหรือไม่ การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีทิศทาง และเติมเต็มจากภายในมากขึ้น ดังนั้น ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าเสียงชื่นชมจากภายนอกเริ่มเบาลง และเสียงความสงบจากภายในเริ่มดังขึ้น จงภูมิใจเถอะครับ เพราะคุณกำลังเดินทางกลับสู่บ้านที่แท้จริง ที่ซึ่งความสุขที่ยั่งยืนรอคุณอยู่
เดินทางมาถึงสัญญาณที่ สี่ กันแล้วครับ สัญญาณนี้เปรียบเสมือนการเปลี่ยนจากเกราะที่เปราะบาง มาเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง นั่นคือ คุณมองหาโอกาสในการเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ แม้กระทั่งจากความล้มเหลว ภาพจำในอดีต อสูรกายที่ชื่อว่าความล้มเหลวสำหรับคนส่วนใหญ่ความล้มเหลวคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันคือหลักฐานของความพ่ายแพ้ คือตราบาปของความไม่เอาไหน เมื่อเราเจอกับความล้มเหลว เรามักจะมีปฏิกิริยาอยู่ไม่กี่อย่าง หนึ่ง คือการโทษ เราอาจจะโทษโชคชะตา โทษเศรษฐกิจ โทษหัวหน้า โทษคนอื่น หรือแม้กระทั่งโทษตัวเองอย่างรุนแรง สอง คือการหนี เราพยายามลืมมันไปให้เร็วที่สุด และหลีกเลี่ยงที่จะทำสิ่งนั้นอีกเลย เพราะกลัวว่าจะล้มเหลวซ้ำสอง สาม คือการยอมจำนน เราสรุปไปเลยว่า ฉันคงไม่เหมาะกับสิ่งนี้ แล้วก็ล้มเลิกความฝันนั้นไปเลย ทัศนคติแบบนี้เรียกว่า fixed mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัว ที่เชื่อว่าความสามารถของเรามีจำกัด และเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ความล้มเหลวจึงเป็นสิ่งยืนยันว่าเราไม่เก่งพอ จุดเปลี่ยนสู่การเติบโต คือการเปลี่ยนปีศาจให้เป็นอาจารย์ การเติบโตที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คุณจะเริ่มมองเห็นว่าความล้มเหลวไม่ใช่อสูรกาย แต่เป็นอาจารย์ที่เข้มงวดที่สุด และให้บทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด คุณจะเปลี่ยนจาก Fixed Mindset ไปสู่ Growth Mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต ซึ่งเป็นแนวคิดของดร. Carol Dweck ที่เชื่อว่าความสามารถของเราสามารถพัฒนาได้ผ่านความพยายามและการเรียนรู้ เมื่อคุณมี growth mindset เมื่อคุณเจอกับความล้มเหลว คุณจะไม่ถามว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน แต่คุณจะถามว่าฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง ความล้มเหลวจะเปลี่ยนสถานะจากจุดจบ มาเป็นข้อมูลสำคัญ หรือ Data ที่จะบอกคุณว่าอะไรใช้ได้ผล อะไรไม่ใช้ได้ผล และควรปรับปรุงตรงไหน มันเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองครับ ทุกครั้งที่การทดลองล้มเหลว มันไม่ได้แปลว่านักวิทยาศาสตร์คนนั้นไร้ความสามารถ แต่มันหมายความว่าเขาได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่าง ที่จะนำไปสู่การค้นพบที่ถูกต้องในที่สุด ลงลึกในรายละเอียด บทเรียนจากความมืดมิด ความล้มเหลวในหน้าที่การงาน หากคุณถูกปฏิเสธจากงานที่อยากได้ แทนที่จะจมอยู่กับความเสียใจ คุณจะกลับมาวิเคราะห์ว่า ทักษะอะไรที่ฉันยังขาดไป ฉันตอบคำถามสัมภาษณ์ตรงไหนได้ไม่ดี แล้วใช้ข้อมูลนั้นในการพัฒนาตัวเองเพื่อโอกาสครั้งต่อไป ความล้มเหลวใน business หาก business ที่คุณสร้างกับมือต้องปิดตัวลง มันเจ็บปวดแน่นอนครับ แต่คนที่มี growth mindset จะลุกขึ้นมาแล้วทบทวนว่าโมเดล business ของฉันมีช่องโหว่ตรงไหน ฉันเข้าใจตลาดผิดพลาดไปหรือเปล่า บทเรียนราคาแพงเหล่านี้คือสิ่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้ และมันจะเป็นรากฐานสำหรับความสำเร็จใน business ต่อไปของคุณ ความล้มเหลวในความสัมพันธ์ หากความรักต้องจบลง แทนที่จะโทษอีกฝ่ายหรือโทษตัวเอง คุณจะใช้เวลามองย้อนกลับไปว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองในความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้าง อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ ในความสัมพันธ์ครั้งต่อไป แล้วเราจะฝึกฝนสิ่งนี้ได้อย่างไร การสร้าง growth mindset ต้องใช้เวลาและการฝึกฝน ลองทำกิจกรรมที่เรียกว่าทำเนียบแห่งความล้มเหลว หรือ failure resume ดูครับ แทนที่จะเขียน resume ที่ list แต่ความสำเร็จของคุณ ให้ลองสร้างเอกสารอีกฉบับที่ list ความล้มเหลวครั้งใหญ่ ๆ ในชีวิตของคุณ แล้วในแต่ละข้อให้เขียนตอบคำถามสองข้อนี้ครับ อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของความล้มเหลวครั้งนั้น พยายามมองอย่างตรงไปตรงมานะครับ และฉันได้เรียนรู้อะไรจากมัน และบทเรียนนั้นส่งผลดีต่อชีวิตฉันในปัจจุบันอย่างไร การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นว่าทุกความล้มเหลวได้มอบบทเรียนและสร้างความแข็งแกร่งให้กับคุณเสมอ มันจะช่วยลบความกลัวที่คุณมีต่อความล้มเหลวในอนาคต ดังนั้น ถ้าคุณพบว่าตัวเองเริ่มมองปัญหาเป็นโอกาส เริ่มถอดบทเรียนจากความผิดพลาดได้เร็วขึ้น และเริ่มรู้สึกขอบคุณความล้มเหลวในอดีต ที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนครับ ว่ากล้ามเนื้อแห่งความยืดหยุ่นทางจิตใจของคุณกำลังแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล
มาถึงสัญญาณสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงวุฒิภาวะและการเติบโตที่สมบูรณ์ที่สุด นั่นคือ คุณเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของเวลา และเลือกใช้มันอย่างมีสติมากขึ้น ภาพจำในอดีต มหาสมุทรแห่งเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในวัยหนุ่มสาวหรือในบางช่วงชีวิต เรามักจะรู้สึกว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด เราใช้มันอย่างฟุ่มเฟือยโดยไม่รู้ตัว เราอาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมงไปกับการไถฟีดโซเชียลมีเดียอย่างไร้จุดหมาย การดูซีรีส์มาราธอนจนเช้า การนินทาเรื่องไร้สาระ หรือการจมอยู่กับความลังเลและผัดวันประกันพรุ่ง เราพูดคำว่า เดี๋ยวก่อน หรือไว้วันหลัง บ่อยกว่าคำว่าทำเลย เราไม่ได้มองว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันจะส่งผลกระทบอะไรในระยะยาว เราใช้ชีวิตเหมือนกับว่า เราจะมีวันพรุ่งนี้รออยู่เสมอ จุดเปลี่ยนสู่การเติบโต การได้ยินเสียงของนาฬิกาทราย การเติบโตในด้านนี้มักจะถูกกระตุ้นจากเหตุการณ์บางอย่างในชีวิต เช่นการสูญเสียคนที่รัก การเผชิญหน้ากับปัญหาสุขภาพ หรือการเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันก้าวหน้าไปไกล เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้คุณตระหนักถึงความจริงที่ว่า เวลาเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด และไม่สามารถย้อนคืนได้ คุณจะเริ่มมองเวลาไม่ใช่ในฐานะมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เป็นเหมือนนาฬิกาทรายที่ทรายแต่ละเม็ดกำลังร่วงหล่นลงไปทุกวินาที เมื่อคุณตระหนักถึงสิ่งนี้ คุณจะเริ่มเปลี่ยนจากการเป็นผู้ใช้เวลา หรือ time spender มาเป็นผู้ลงทุนในเวลา หรือ time investor คุณจะเริ่มถามตัวเองก่อนที่จะทำอะไรลงไปว่า กิจกรรมนี้คุ้มค่ากับเวลาหนึ่งชั่วโมงในชีวิตของฉันหรือไม่ มันกำลังสร้างผลตอบแทนแบบไหนให้กับอนาคตของฉัน ลงลึกในรายละเอียด การใช้ชีวิตอย่างมีเจตนาจำนง การจัดลำดับความสำคัญ คุณจะเริ่มแยกแยะได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เร่งด่วน หรือ urgent และอะไรคือสิ่งที่สำคัญ หรือ important ซึ่งเป็นแนวคิดจาก Eisenhower Matrix คุณจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การออกกำลังกาย การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างผลตอบแทนในระยะยาว แทนที่จะหมดเวลาไปกับสิ่งที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ เช่นการตอบอีเมลทุกฉบับทันที การปกป้องเวลาของคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่หวงแหนเวลาของตัวเองมากขึ้น คุณจะเรียนรู้ที่จะปิดการแจ้งเตือนต่างๆ เพื่อสร้างช่วงเวลาที่ได้จดจ่อกับงานสำคัญ หรือ Deep Work คุณจะวางแผนวันของคุณอย่างมีเป้าหมาย แทนที่จะปล่อยให้วันนั้นผ่านไปตามยถากรรม การลงทุนในตัวเอง คุณจะมองว่าเวลาที่ใช้ไปกับการอ่านหนังสือ การนั่งสมาธิ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิต เพราะมันคือการเพิ่มมูลค่าให้กับสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดนั่นคือ ตัวคุณเอง แล้วเราจะฝึกฝนสิ่งนี้ได้อย่างไรครับ ลองทำการตรวจสอบบัญชีเวลาง่ายๆ สักหนึ่งวันดูครับ ลองจดบันทึกว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณใช้เวลาไปกับอะไรบ้างอย่างละเอียด ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน เมื่อสิ้นสุดวัน ลองกลับมาดูบันทึกนั้น แล้วแบ่งกิจกรรมทั้งหมดออกเป็น สาม กลุ่ม คือ กิจกรรมที่สร้างพลังหรือการลงทุน เช่น ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ซึ่งมันคือการทำงานที่มีความหมาย กิจกรรมที่สิ้นเปลืองพลังงานหรือค่าใช้จ่าย เช่น ไถโซเชียลอย่างไร้จุดหมาย นินทา หรือกังวลเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ และกิจกรรมที่จำเป็น เช่น นอน กิน เดินทาง ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะทำให้คุณประหลาดใจ และมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการวางแผนจัดสรรเวลาของคุณได้ดีขึ้นในวันต่อๆไป ดังนั้น ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าทุกนาทีมีค่า เริ่มปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญเพื่อปกป้องเวลาของคุณ และเริ่มใช้เวลาในแต่ละวันอย่างมีเจตนาและมีเป้าหมายมากขึ้น ยินดีด้วยครับ คุณไม่ได้แค่กำลังเติบโต แต่คุณกำลังสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณต้องการอย่างแท้จริง
และนั่นคือ ห้า สัญญาณที่บอกเราว่าการเติบโตที่ลึกซึ้งที่สุดกำลังเกิดขึ้นภายในตัวเราครับ จากการเริ่มต้นตั้งคำถามกับโลกที่เราเคยยอมรับ สู่การโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบทั้งของตัวเองและผู้อื่น จากการย้ายจุดศูนย์กลางความสุข จากการยอมรับภายนอกกลับมาสู่ความสงบภายใน สู่การเปลี่ยนความล้มเหลว ให้กลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า และสุดท้ายคือการตระหนักถึงคุณค่าของเวลา และเลือกใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่มีความหมาย คุณจะเห็นว่าสัญญาณทั้ง ห้า นี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างฉาบฉวย มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่ออวดใครได้ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระดับรากฐานของตัวตน มันเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ก่อนจะแผ่กิ่งก้านสาขาสูงทะงานขึ้นไปบนท้องฟ้า มันต้องใช้เวลาหลายปีในการหยั่งรากลึกลงไปในดินที่มืดมิด เพื่อสร้างความมั่นคงที่มองไม่เห็นจากภายนอก ดังนั้นหากวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตมันช่างเชื่องช้า รู้สึกเหมือนกำลังย่ำอยู่กับที่ ขอให้คุณลองหยุดและมองลึกลงไปภายในตัวเองอีกครั้ง บางทีคุณอาจจะไม่ได้ย่ำอยู่กับที่เลย แต่คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการสร้างรากฐานที่แข็งแรงที่สุดในชีวิตต่างหาก ขอให้คุณจดจำสิ่งนี้ไว้ในใจเสมอ และเชื่อมั่นในกระบวนการและเส้นทางของตัวเองครับ การเติบโตไม่ใช่การแข่งขัน มันคือการเดินทางส่วนตัวที่สวยงามและมีความหมาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ในวันนี้ครับ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากจะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากร่วมเดินทางเติบโตไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆครับ และเราอยากได้ยินเรื่องราวของคุณเช่นกัน ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยได้ไหมครับว่า สัญญาณข้อไหนที่ตรงกับชีวิตคุณมากที่สุดในตอนนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ